วันนี้ดิฉันมาอยู่ที่รัฐสภาค่ะกับคุณขนิษฐา เทพจร
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวเนชั่นประจำรัฐสภาค่ะวันนี้เราจะมาพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบดูว่า ในสัปดาห์หน้าที่จะมีการชุมนุม
ค่ะ
ของเซอาที่บอกว่าคนจะมาเยอะมากเนี่ยทางรัฐสภาล่าสุดมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างซึ่งคร่าวๆตอนนี้ที่คุณขนิษฐามีการตรวจสอบดูหลักๆที่หน้าสภาที่เรายืนอยู่ตอนนี้นี่มีอะไรบ้าง
ค่ะ ที่หน้าสภาตอนนี้ที่เห็นได้ชัดเจนนะคะก็คือในส่วนของการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ
ตรงข้างหน้าเรานี่เอง
ตรงข้างหน้านะคะเพื่อที่จะมีการดูแล คอยสังเกตการถ้าเกิดว่ามีการชุมนุมเคลื่อนมาถึงยังที่บริเวณหน้ารัฐสภาจริงๆแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีการตัดต้นไม้ค่ะที่ ต้นไม้ต้น ที่ก่อนหน้านี้ที่มีการชุมนุมครั้งรุนแรงเนี่ยค่ะก็จะมีมวลชนเนี่ยเขาอะ ปีนข้ามรั้วมาแล้วก็อาศัยตรงต้นไม้ต้นนี้ค่ะปีนลงมา
ข้ามรั้วเข้ามาในสภาคือตอนนี้ก็คือตัดทางเข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดจะมายังไงก็คือต้องใช้วิธีปีนรั้วซึ่งมันก็จะปีนไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะมีไอ้ตรงแหลมๆอันนั้นใช่ไหมคะ
ตรงเหล็กแหลมอยู่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีกลุ่มมวลชนมาจริงๆเนี่ยประตูใหญ่ที่เป็นถือว่าเป็นประตูทางเข้าของอาคารรัฐสภาก็จะมีการปิดไว้ และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการปิดตายอะค่ะในการที่ว่าเอาโซ่เนี่ยมาคล้องไว้ด้วย
ค่ะและเท่าที่ทราบเห็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภาบอกว่าเตรียมกำลังไว้เต็มอัตราศึกเลยสำหรับ
ใช่ค่ะ
รับผู้ชุมนุม
ใช่ค่ะสำหรับกำลังพลที่ทางเจ้าหน้าที่รัฐสภาได้เตรียมไว้นะคะคือหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีของตำรวจรัฐสภาจำนวน100นาย ซึ่งเขาได้มีการสั่งการให้มาปักหลักกินอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน
ห้ามหนีไปไหนเลย
ห้ามหนีไปไหนเลยค่ะและนอกจากนั้นเขาก็ยังได้มีการเอาเสบียงค่ะตุนเสบียงเนี่ยมาไว้ในนี้ให้พร้อมเสร็จสรรพ
คือไม่ต้องออกไปข้างนอกเพราะว่าเขากลัวเหมือนกันว่าถ้าออกไปแล้วเกิดเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นเหตุผล
ใช่ไม่ต้องออก ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคราวที่แล้วที่มีการปิดล้อมรัฐสภานะคะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปซื้อข้าวกล่องมาแต่พอไปซื้อมาเสร็จข้าวเนี่ยเอาเข้ามาไม่ได้ค่ะเพราะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยคือเขาก็ยึดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นคราวนี้คือเรียกว่าเตรียมในทุกเรื่องทุกมุมที่เคยพลาดเมื่อครั้งที่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะและนอกจากนั้นนะคะในส่วนของสภาเนี่ยซึ่งวันถ้าไม่มีการประชุมสภาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการและก็สื่อมวลชนรวมถึงรัฐมนตรีที่เข้ามาค่ะดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นความไม่ประมาทเนี่ยเขาก็เลยมีการประสานกับทางบชน.ให้ขอทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาดูแลพื้นที่ภายในอีกประมาณ400นายค่ะซึ่งข้างในเนี่ยหลักๆเท่าที่เคยสัมผัสมานะคะก็คือจะมีกลุ่มปจ.
ปรับ
ปรับ
จราจรค่ะ
ใช่ค่ะที่จะมาดูแลคอยคุ้มกัน ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตรงนี้
อันนี้คือเตรียมไว้แล้ว อันนี้คือด้านหน้าของรัฐสภา แต่เดี๋ยวเราตามไปดูข้างหลังให้คุณคณิษฐาพาไปดูที่บอกว่าเป็นทางหนีฉุกเฉินสำหรับกรณีที่ถ้าเกิดว่าม็อบล้อมสภาหรือว่าบุกเข้ามาในสภาค่ะ
ค่ะ ฉุกเฉิน ค่ะแต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีเคยเห็นภาพแล้วว่าบันไดลิงหรือบันไดฉุกเฉินเนี่ยเป็นไม้แต่ครั้งนี้ค่ะเขาได้มีการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะสร้างบันไดลิงถาวรไว้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
อันนี้ก็คือบันไดไม้ ที่เดิม
บันไดฉุกเฉิน
เดิมนี่ใช้ตอนที่ม็อบเสื้อเหลืองบุกสภา
ค่ะ
แล้วก็พวกสสก็คือหนี
ค่ะรอบแรก หนีมาจากตรงนี้
ค่ะ แล้วก็
ใช้ตรงนี้เป็นบันไดตรงนี้คือหนี
อืม
ออกจากนอกจากออกจากรัฐสภาเนี่ยเพื่อที่จะออกไปสู่พื้นที่ที่ไม่ได้รับการปิดล้อมค่ะ
ก็คือดูสภาพแล้วนี่ผุมากเลย
ใช่ค่ะผ่านมารู้สึกว่าจะเป็น 2-3 ฝนแล้วค่ะถึงแบบมีสภาพอย่างนี้ ก่อนหน้านี้ที่มีการประชุมสภาเกี่ยวกับเรื่องพรบปรองดองค่ะสภาพเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะไอ้ไม้สีขาวเนี่ยเพิ่งเอามาใส่แล้วก็แผ่นกันลื่นเนี่ยค่ะก็เพิ่งเอามาใส่เดิมเนี่ยก็เป็นโครงไม้ธรรมดาซึ่งมีการผุ
ก็คือว่า
สภาพแบบไม่เหลือการใช้สภาพพร้อมใช้งานแล้ว
คือตอนนี้ พยายามซ่อม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าครั้งล่าสุดนี้คงจะต้องแบบว่าซ่อมให้มันแข็งแรงกว่านี้แน่นอน
ใช่
แล้วก็อย่างที่ตอนที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ข้างล่างเนี่ยเขามีช่างกำลังทำบันไดเหล็ก
บันไดเหล็กค่ะ
ที่บอกว่าจะใช้เป็นบันไดถาวร
ใช่ค่ะ
สำหรับการข้ามไปคือจากรัฐสภาก็คือข้ามไปฝั่งพระที่นั่ง
พระที่นั่งวิมานเมฆค่ะ
ค่ะก็คือจุดนี้เมื่อก่อนเขาใช้จุดนี้ในการหนี
ใช่ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมแต่ครั้งต่อไปก็คือว่าจะมีเพิ่มมาอีกจุด
น่าจะเป็นเพิ่มมาอีกจุดหนึ่งเพื่อที่ว่ามีคนหนีเยอะๆเนี่ยก็เลยแบบช่วยกันระบายกันออกไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น ค่ะก็สุดท้ายต้องรอดูแหละว่าเมื่อถึงวันที่มีการชุมนุมจริงๆวันที่ 24 แล้วก็จะยืดเยื้อแค่ไหนเพราะว่ามันมาสอดรับกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาพอดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ชุมนุมจะปิดล้อมสภาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะก็รอติดตามค่ะ